And
What's the noun?
ฝรั่งถามฉันว่า noun คืออะไรแล้ว
No.
ฮัลโหลสตีเฟ่นโอปป้า หลังจากที่หลายคนขอมาอย่างเนิ่นนาน วันนี้พีชจะพาสตีเฟ่นโอปป้ามาทำข้อสอบภาษาอังกฤษของคนไทยกัน รวมถึงตัวดิฉันเองด้วย ตัวแทนหมู่บ้านคนไทย เด็กไทยที่ผ่านการศึกษาระบบไทยก่อนที่จะมาเรียนต่อที่นี่โดยที่ข้อสอบนะคะจะมี 4 ระดับด้วยกันเนาะก็คือระดับมต้นมปลายมหาลัย ข้อสอบภาษาอังกฤษสำหรับคนทำงานนะคะ แต่ละระดับเนี่ยก็จะมีคะแนนแตกต่างกันไปอยู่ที่ว่าพีชหรือสตีเวนเนี่ยจะเลือกตอบเลือกทำข้อไหน เจ้าของภาษาจะทำข้อสอบภาษาอังกฤษของเด็กไทยได้ออกมาเป็นอะไรยังไง หรืออธิบายให้เราฟังได้ไหมว่าทำไมมันถึงต้องเป็นสิ่งนี้ หรือชนีไทยจะรอดหรือไม่เพราะครั้งสุดท้ายที่ดิฉันทำข้อสอบภาษาอังกฤษก็คือ นานมาก ก่อนที่เราจะพาหนุ่มฝรั่งไปย้อนวัยทดสอบสมองกันนะคะ เรามีตัวช่วยในการย้อนวัยให้หนังหน้าของพวกเราด้วย ก็คือสปอนเซอร์ใจดีของคลิปนี้ L'Oreal Revitalift Hyaluron Serum ค่ะ ยากกว่าแบบทดสอบภาษาอังกฤษทั้งหมดในวันนี้คือการออกเสียงชื่อผลิตภัณฑ์เลย L'Oreal Revitalift Hyaluron no Hyalu Hya Hya
Hyaluronic. Ooh.
For a serum that doesn't contain perfume or alcohol, I think it smells so good.
Yeah.
L'Oreal Revitalift Hyaluron Serum เป็นเซรั่มไฮยาเข้มข้นแต่ซึมเข้าผิวได้เร็วนะคะ ทาปุ๊บคือซึมปั๊บไม่เหนียวเหนอะหนะเนาะเหมาะกับทุกสภาพผิว คนที่มีผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้นะคะ เพราะว่าเขาไม่มีน้ำหอมแล้วก็แอลกอฮอล์หลายคนเนี่ยจะคิดว่าไฮยาเนี่ยมันแค่เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขายังช่วยลดริ้วรอยเล็กๆได้ดีมาก ความที่เขากักเก็บน้ำในผิวได้ดีเนี่ยทำให้ผิวเราเด้งเนียนนะคะ อิ่มฟูจากภายในสู่ภายนอกเนาะขอพูดได้ไหมพี่จีก็คือหลายคนน่ะคิดว่าในความแบบไฮยาเนี่ยมันควรจะเป็น product สำหรับคนที่มีอายุแล้วหรือใดๆก็ตาม เรื่องจริงคือน้องๆในวัยเข้าใกล้เลข2อย่างเงี้ยเริ่มได้เลยนะคะ ไม่ต้องรอแก่แล้วค่อยใช้เซรั่มลดริ้วรอยหรือไฮยา เริ่มเข้าใกล้เลข2เนี่ยโดยธรรมชาติเนี่ยผิวเราจะเริ่มกักเก็บน้ำได้น้อยลง แปลว่าอะไร แปลว่าน้องริ้วรอยก็จะตามมาได้อย่างรวดเร็วนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องรอแก่แล้วค่อยแก้นะคะ จังหวะหนึ่งเอาไม่อยู่แล้วต้องโบท็อกซ์เท่านั้น เพราะฉะนั้นเริ่มเลยวันนี้ปีนี้น้องคนนี้สวย
L'Oreal Revitalift Hyaluron Serum.
ฟังดูผู้ดีมาก
Hyaluron.
เป็น perk ของคนสำเนียง British หรอ ที่พอพูดปุ๊บดูแบบ สวย
Hyaluron.
Hyaluron
Serum.
Serum.
Yes.
L'Oreal Revitalift Hyaluron Serum. <gasps> I did it!
<laughs> What
<laughs> ซึ่งสิ่งนี้ไม่ได้อยู่ในข้อสอบของเราค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มทำข้อสอบของเรากันดีกว่าค่ะ
กติกาเราจะมีข้อสอบภาษาอังกฤษให้ทั้งหมด 4 ระดับ ความยากง่ายและคะแนนแตกต่างกันออกไป โดยที่ทั้งสองคนจะต้องเป่ายิงฉุบเลือกระดับชั้นของข้อสอบ และเลือกว่าจะตอบเอง หรือให้อีกฝ่ายเป็นคนตอบ มาดูกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะในแมตช์นี้ ระหว่างพีชชี่ตัวแทนจากไทย และสตีเฟนตัวแทนจากอังกฤษ พร้อมแล้วเรามาเป่ายิงฉุบกันเลยครับ
One, two, three.
You are my everything.
Spider-Man.
What the <laughs> ไม่มีสไปเดอร์แมนหักได้ไหมคะอันเนี้ย
One, two, three. Okay, I win. Level 1, please.
Four level.
Question 4. We have blank sugar for making candies. Many, much, each, some. I think it's between 2 or 4. I will go with 2. We have much sugar for making candies. Is that right?
<laughs>
Yeah.
Yes!
<laughs>
Why?
Well, it's just a 4 choicer, isn't it? I just have to pick one of the 4.
<laughs> No, explain why you go for much. ทำไมไม่ some?
I mean, it also makes sense, so I don't know. I just thought much fits better in this context.
เราใช้คำว่า many ไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่า many เนี่ยใช้กับคำนามที่นับได้ sugar เนี่ยเขาเป็นเม็ดเล็กๆๆๆเราไม่มานั่งนับ sugar ทีละเม็ดละเม็ด each ก็คือแปลว่าแต่ละอัน ซึ่งเราก็จะไม่มาใช้ใน context นี้อยู่แล้ว much เนี่ยค่อนข้างชัวร์ว่าใช่ เพราะว่า much เนี่ยใช้กับคำนามที่นับไม่ได้ ส่วน some ก็คือ why not some sugar?
I think.
To be honest, I might have gone with some. This is a level one, a middle school.
Oh yeah, this middle school, yeah.
ข้อแรกเพิ่งจะมอต้นฝรั่งก็แอบงงแล้วนะครับเนี่ย แต่ศักดิ์ศรีเจ้าของภาษาเป็นค้ำคอ สตีเฟนนำไปก่อนที่2-0 คะแนน
Rock, paper, scissors.
พี่ขอเป็นมปลายข้อ2
So you're playing.
ตอบเองค่ะ
Conversation. So person A, blank, the passages in the caves are very low and narrow. And then person B says, much obliged.
ทางเดินในถ้ำนี้มันเตี้ยแล้วก็แคบมากนะคะ แล้วก็คนที่สองก็ตอบว่า much obliged ไอ้ที่ blank ไปมันใช้ประโยคว่าอะไร น่าจะใช่ much obliged is like
Thank you. If you get it wrong, I want to play.
พี่ดา
I want to play myself.
ไม่ได้ Mind your head บอกว่าให้แบบว่า <laughs> ตอนแรกอะฉันคิดเยอะเพราะว่า much obliged เว้ยแต่ว่าพอมาดูตัวเลือกแล้วอะมันดูไม่ค่อย match กัน ระวังหัวนะ mind your head Yeah
<laughs>
3 point for Gryffindor.
One, two, three. One, two, three. Okay, you win again.
<laughs> I'll get the uni one for myself.
Okay.
ก็คือวัคซีนใหม่เนี่ยจะต้องปื๊ดเพื่อให้ปลอดภัยกับการใช้กับมนุษย์ก่อนที่จะปื๊ดข้อแรกเนี่ย approve ดูใช่ แต่ presume ดูไม่ค่อยแน่ใจI say three. A new vaccine must be proven to be safe for human use before it can be released.
Yeah. Huh?
Yay! ดิ้ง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 
Uh-oh.
บางอันมันอันข้างหน้าได้ข้างหลังไม่ได้ข้างหลังได้ข้างหน้าไม่ได้อะไรเงี้ยเป็นเรื่องของ vocab คิดว่าอันนี้เราต้องรู้ว่าคำศัพท์แต่ละตัวมันแปลว่าอะไร อย่าง possess เนี่ยต้องมีไว้ครอบครองก่อน to be safe for human use ก็แบบแปลกๆนิดนึงถูกไหม
พีชชี่ทิ้งห่างไปแล้วครับที่ 6-2 มาดูกันว่าสตีเฟนจะแก้เกมยังไง ก็ขึ้นอยู่กับ skill การเป่ายิงฉุบอะนะ
รู้สึกว่าอันข้อมอต้นคือยากสุดเลยอะตั้งแต่ทำมา
One, two, three.
<laughs> นี่คืออะไร <laughs> เออเออเออโอเค you win.
Me. Okay, I'm going for the hardest one.
Okay.
Question one of the hardest one.
Alive.
An unexpected blank of game fishing has been the further preservation of wildlife reserves and the strengthening of the ecology movement.
Unexpected
Oh. Sorry. Oh, sorry. <laughs>
คือเป็นประโยคที่ยาวมากสามบรรทัดนี้คือประโยคเดียวกัน
I don't know why it's effect, but I think it is, if you know what I mean. An unexpected effects of game fishing just doesn't make sense to me.
Why does it not make sense?
I don't know. Like it's like a participle or something, some gosh, something like that.
ก็คือเอาง่ายๆว่า สตีเฟนไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันถึงจะต้องเป็นอันนี้
You know what I mean?
แต่ว่า Spider Sense บอกว่าต้องเป็นอันนี้ โอเคนั้นตอบข้อ 3 so you go for three. Let's see. Correcto. No explanations.
Because it's talking about one specific thing, I guess, because it says an unexpected effect. If it was talking about multiple things, then effects would be the right word.
You talk. Yep. It's like a singular noun because it's like an
What's the noun?
ฝรั่งถามฉันว่า noun คืออะไร แล้วฉันจะตอบว่าอะไร
No, what is the noun? Game fishing.
Effect.
Effect is a noun.
Yes.
Is it?
Yes.
Is it?
นี่ต้องเริ่มสอนภาษาอังกฤษให้คนอังกฤษแล้วหรือยัง
สตีเฟนกลับขึ้นมานำได้อีกครั้งกับข้อสอบ TOEFL แม้พี่เขาจะงงๆกับ noun ก็ตามเถอะ แต่ไม่เป็นไรครับ ขึ้นนำไปแล้วที่ 6-7
One, two, three. I win again. <laughs> I'll go high school. Question 5. Choose the word that is grammatically incorrect. Some part of the eye are directly involved in receiving light, whereas others protect delicate structures. Oh, sorry. I think it's number 1.
Yes เพราะกริยาประโยคคือ are แสดงว่าประธานต้องเป็นพหูพจน์ เพราะฉะนั้น part ต้องเติม s นี่คือคำอธิบาย
เด็กอังกฤษสกัดดาวรุ่งเด็กไทยไม่หยุดเลยนะครับ ทิ้งห่างไปที่6ต่อ10 คะแนน พีชชี่จะพลิกเกมกลับมาได้ไหมครับเนี่ย
Rock, paper, scissors.
อะไรเนี่ย <laughs> What the heck is that? No, you were like
<laughs> Rock, paper, scissors.
เออตอนนี้สกอร์อยู่ที่เท่าไหร่อ่ะอุ้ยตามหลังเยอะนะ ข้อสอบของคนทำงานสองค่ะ ถึง According to the economists, economic growth blank within the natural cycle of expansion followed by contraction. According to the economist, economic growth taking place within the natural cycle of expansion. I would say number four. <laughs> Is it? Wait, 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 wait. เดี๋ยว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 ขอคิดอีกนิดนึงeconomic growth
อ้าวอ้าวมีลังเลนะครับเนี่ย สู้เขานะพีชชี่
ใช่ number four, I think. และคำตอบคือ Yeah, holy shit, okay. ประโยคมัน construct ง่ายๆ โดยการมีประธานบวก verb คือ economic growth ทำอะไรเกิดอะไรขึ้นกับ economic growth เราก็ไม่รู้ใช่ไหมพี่คิดว่าคนอาจจะสับสนตรงคำว่า followed by contraction นะว่าแบบ follow มันอาจจะเป็น verb หลักของประโยคอะไรเงี้ย แต่ว่าในที่นี้คือ followed by contraction มันเป็นแค่คำขยายของส่วนข้างหน้า ตามที่พี่เข้าใจนะเฮ้ยเด็กไทยก็เลิศอยู่นะ
Yeah.
ก็จึ้งอยู่นะ เพราะเราเติบโตมากับการเรียนแกรมมาแบบจุกๆ
โอ้โห ตีคู่กันมาแล้วครับ บอกเลยว่าเด็กไทยเราโตมากับแกรมม่า skill เด็กไทยนี่ไม่ธรรมดาจริงๆ
Yes.
Right.
One, two, three.
<gasps> I'll choose for you the middle school number three.
<laughs> Middle school's the hardest.
<laughs>
I often go to school blank.
ของมอต้นแม่งยากอะเอาจริงมันเล่นกับจิตใจ คนอะ
Is this one right or is this one is wrong out of these?
No, it's like one correct one, correct one. <laughs>
On feet with a car. I often go to school by a car. Okay, I'm ruling out number one. I often go to school on feet. Makes sense. I'm gonna go with number four though. By bus.
และ
But I don't know.
Yay!
What's the explanation? Let's say, what's wrong with on feet though?
It's on foot.
Oh yeah.
<laughs> อะไรของมึงเนี่ย
It is. I didn't know that.
But you go for the correct one.
Eventually.
แต่ Spider Sense ก็ส่งเขามาเลือก ตอบสิ่งที่ถูกต้องได้
Yeah, it's more spider sense than knowing the answer.
<laughs> ถ้าเข้าใจไม่ผิดก็คือ by มันต้องตามด้วยพาหนะเลย มันไม่มี article ก่อน มันไม่ต้อง by a car, by a bus มันคือ by bus
Does it
อย่ามาเล่นกับใจแฮ่ไม่ใช่นะมันไฟ เอาตัวรอดมาได้อย่างหวุดหวิดเลยนะครับข้อนี้สตีเฟนนำไปที่ 11-12 คะแนน แต่บอกเลยว่าข้อสอบเด็กม.ต้นนักเรียนไทยเอาเรื่องนะครับเนี่ย
อ้าวอะไรอะเอายังอะโอเค
One, one, two, three.
อ่ะ you again.
For you then I'll go top level. Question three.
ก็ คือเลือก
Try to give you a tough question so you get it wrong.
เหลี่ยมไหมเธอว่าเขาเหลี่ยมหรือเปล่า Even today, most Western sociologists believe that a family must include two fully committed parents to be regarded as ideal children. ฮะเป็นประโยคที่พูดได้สับสนงงงวยมากนะคะ To be regarded as ideal as ideal as ideal.
I want to steal if you think you got this. If I
Shut up, shut up, shut up.
know this one.
อย่ามากวนฉันขอฉันคิดก่อน ถ้าข้อนี้พิษตอบผิดพิษยกให้สตีเวนเป็นคนตอบ ถ้าตอบได้ก็เอาคะแนนไปเลย คือพิษกำลังเลือกอยู่ระหว่าง ideal to raise up children หรือ for raising children
Oh, that's a good point actually.
<laughs> ไหนตอนแรกมั่นมากไง I would say for raising children.
Hmm.
ถูก Thank you for the points.
<laughs>
Is it like one of those things that like ideal would follow by for? Ideal for something, right? Someone like Steven is ideal for pumpkin.
Ideal for. Yeah.
อันเนี้ยไม่แน่ใจเลยอะแต่ว่ามีความรู้สึกว่า ideal อะจะตามด้วย for
Yeah, ideal four makes more sense.
ตกหลุมซะได้ไม่ใช่หลุมรักแต่เป็นหลุมพรางตัวเองเนี่ยสตีเฟนดันเลือกข้อสอบ TOEFL ให้พีชชี่ไปทิ้งห่างเป็น 16-12 แต่ไม่เป็นไรนะเฮียข้อหน้าเอาใหม่
One, two, three. Okay, you win. <laughs>
I'll choose the uni one for you. ข้อสอบเข้ามหาลัยข้อ
Okay.
5 ค่ะ
Question. What are your extracurricular activities? Response blank.
ข้อนี้น่าจะวัด vocab ปะว่า extra curricular activities คืออะไร
So for me, it's not too tricky, unfortunately,
<laughs>
because I know what extracurricular means. So doing some stuff outside of your learning, basically.
อือ หือ
Just number three.
โอเค
It cannot be any of those.
Correcto.
Yeah, there's nothing that's like grammatically wrong. It's just your understanding of extracurricular.
Yeah, I think this one tastes the vocab. Extracurricular คือทำอะไรที่มันนอกเหนือจากบทเรียนอะไรเหมือน
But it's like basically doing something.
กิจกรรมนอกห้องเรียน for fun อะไรอย่างเงี้ย What's your extracurricular activity when you were in school?
Like sport or sport.
Mine was playing piano.
ตอนนี้พีชชี่ยังนำอยู่ที่ 16-15 อังกฤษเขาเร่งเครื่องแล้วไปดูที่ข้อต่อไปกัน
No, you're one behind me.
Okay.
Mm-hmm. Yes.
Rock, paper.
<laughs>
<laughs> Did you cheat because I closed my eyes?
Okay. No, <laughs> I did not.
Okay.
I'll choose for you to play.
Why? Don't ruin it.
This would be the point breaker. It's more fun this way, because if you don't answer the correct one, then I win.
Then I lose. Okay.
พีชชี่เลือกปิดเกมโดยให้สตีเฟนเล่นกระซิบหน่อยนะครับ ไม่ว่าจะเลือกข้อไหนถ้าสตีเฟนตอบได้ก็จะชนะไปเลย ดังนั้นเลือกข้อยากๆไปเลยครับ
ข้อสอบมปลาย number 4 <laughs> Read it. โอ้ยหรอง่ายเหรอ
Thailand's gross domestic product blank to expand 4 to 5 this year. Expects. Is expect. Expected. Is expected. <laughs>
เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ
Sue!
What is that?
<laughs> Oh, you don't know Sue?
No. Sue who?
Oh. Sue!
Sue what?
Sue! You're expecting it to happen in the future.
No.
It's a future thing.
No.
It has to be future.
ก็คือฝรั่งตอบถูกแต่ไม่รู้เลยเว้ยว่าจริงๆแล้วมันคืออะไรทำไมถึงตอบอันนี้ passive เนี่ยก็คือใช้กับการที่แบบถูกกระทำ GDP เนี่ยมันคาดการณ์โดยตัวมันเองไม่ได้มันต้องถูกนักวิชาการหรือใครก็ตามมาคาดการณ์ถูกไหมมันก็เลยเป็น is expected เป็นประโยคแบบ passive voice นะคะ
โอ้โห จบกันไปที่ 16-18 ฝั่งอังกฤษชนะครับ เอากันไม่ลงจริงๆ แมตช์นี้ แต่พีชชี่ไม่ต้องเสียใจไป อย่างน้อยเราก็เป่ายิงฉุบชนะ
I win. Sue, Sue, Sue.
ขอมอบรางวัลเลยนะคะ L'Oreal Revitalift Hyaluronic Serum ไปล้างหนังหน้าที่เครียดมากกับการต้องพยายามทำความเข้าใจกับภาษาของตัวเอง ในแง่ที่ตัวเองไม่เคยเข้าใจมาก่อน
Ah, smells like nice.
<laughs> ถามความรู้สึกของฝรั่งที่ได้มาทำข้อสอบคนไทยดีกว่า What do you think about English test that Thai people need to take?
It's not easy. I seem like most of the time for me was like use the process of elimination, eliminate the few that are like definitely wrong and then try to work it back to the right answer.
You use your spider sense most of the time.
Yeah, it would be very difficult for me if the questions are in Thai.
เป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยเนาะที่กำลังเรียนภาษาอังกฤษหรือต้องทำข้อสอบในภาษาอังกฤษไม่ว่าจะระดับไหนเนาะอย่าลืมว่าข้อสอบมันคือข้อสอบมันมีเรื่องของ skill การทำข้อสอบ skill การ eliminate การตัดตัวเลือกการดู keyword บางคนเนี่ยเวลาทำข้อสอบแล้วได้คะแนนน้อยหรือไม่ผ่านอะไรเงี้ยอาจจะท้อในการเรียนรู้ภาษา อย่าลืมว่าแต่สุดท้ายท้ายที่สุดแล้วอย่างที่เห็นเจ้าของภาษาเวลาเขาใช้เนี่ยเขาก็ไม่ได้มาอธิบาย grammar หรือใดๆได้ขนาดนั้นหรือบางข้อเนี่ยฝรั่งเอง native เจ้าของภาษาเองก็ยังต้องคิดเพราะอะไรยังไงกันแน่นะอะไรเงี้ยเพราะว่าสุดท้ายเราทุกคนภาษา มันเรียนรู้เอาไว้เพื่อใช้สื่อสาร ภาษาในข้อสอบกับภาษาที่ใช้ในการสื่อสารเนี่ยมันไม่ได้มาด้วยกันเสมอไป บางครั้งเนี่ยเราอาจจะทำข้อสอบไม่ได้ด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม แต่การที่เราใช้ฟังใช้พูดใช้สื่อสารเนี่ยมันอาจจะเป็นคนละเรื่องกัน ไม่อยากให้ต้องเอามาเป็นประเด็นให้เรารู้สึกท้อแท้ท้อถอยนะคะยังไงเป็นกำลังใจให้ทุกคนฝึกภาษาไปด้วยกันนะคะ อย่าลืมกด subscribe ช่องพีเอาไว้ย้อนวัยไปทำข้อสอบเนี่ยอาจจะมีหลงหลงลืมลืมงงงๆกันบ้าง แต่ว่าย้อนวัยหนังหน้าให้ยังให้ยังที่แปลว่าเด็ก ไม่ได้ให้ยังที่แปลว่าให้แล้วหรือยังย้อนวัยหนังหน้าให้ยังนะคะ L'Oreal Revitalift Hyaluron Serum ผู้สนับสนุนใจดีของเราในคลิปนี้นะจ๊ะ อยากให้ทุกคนไปสนับสนุนผลิตภัณฑ์ดีๆ ที่สนับสนุนคลิปดีๆ กันแบบนี้เยอะๆนะคะ ราคาน้องอยู่ที่ 799 บาท แต่ถ้าเกิดว่าเป็นวัยเรียนวัยนักศึกษาเนาะที่รู้สึกว่าราคานี้เนี่ยอาจจะแรงเกินไปนะเขามีแบบซองขายในเซเว่นนะคะ ราคา 49 บาทด้วย เพราะฉะนั้นไปจับจองหาซื้อกันได้ อย่ารอให้แก่แล้วค่อยทา เพราะว่าริ้วรอยจะมาหาเร็วกว่าที่คิดค่ะทุกคน That's it for today นะคะ ทุกคนขอบคุณทุกคนที่ดูกันมาจนถึงตรงนี้เนาะยังไงเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังเรียนภาษานะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปดีๆแบบนี้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว bye L'Oreal Revitalift Hyaluron Hyaluron Hyaluron. <laughs>